ว่าถ้าเกิดมันมีรอยที่ไฟท้ายเนี่ยมันสามารถเคลมคุณภาพได้หรือเปล่า ตรงนี้มันเป็นส่วนที่แบบเขาควรจะรับผิดชอบเราอะไรเงี้ยนะฮะ เอาล่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับเอารถ Honda Civic FK ของเรานะฮะไปให้ที่ศูนย์ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไฟท้ายของเรานะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปซื้อกาแฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายตรงช่วงไฟท้ายให้ดูนะครับว่ามันเป็นตรงไหนนะครับที่ทำให้เราจะต้องขับไปหาถึงศูนย์ว่าเขาจะให้เราเคลมหรือเปล่านะครับกับรอยนี้ที่มันเกิดขึ้นตอน ไหนก็ไม่ทราบเลยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของข้างในโคมไฟนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูกันว่า เป็นยังไงเผื่อใครที่เคยเจอแบบนี้ก็จะได้รู้ไว้ว่ามันเคลมได้หรือไม่ได้นะครับเพราะว่าวินก็ถามเพื่อนในกลุ่มมาแล้วนะครับในกลุ่ม Honda Civic นะฮะก็มีหลายท่านเลยนะครับที่เจอปัญหานี้นะครับผมเจอว่าไฟท้ายมีปัญหาตรงแบบนี้แหละครับผมเหมือนกันเลยฮะเคลมคุณภาพไปแล้วอะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าของเราเนี่ยจะได้หรือไม่ได้นะฮะ เอาตรงก็ถ้าเกิดได้ผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะในในส่วนนี้ถ้าแบบว่ามันเคลมได้จริงๆไปเจอกันเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่ร้านกาแฟนะครับผมว่ารอยมันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคนเห็นไหม อ่าตรงนี้ตรงนี้เห็นปะ เดี๋ยวมองนะฮะนี่ตรงนี้นะครับ ที่เราเจอนะครับแล้วก็นี่ฮะเห็นไหมแถบยาวเลย ช่วงนี้ ข้างในเนี่ย แต่ฝั่งขวานี่ผมลองดูแล้วว่าก็เหมือนจะไม่เจอนะฝั่งขวาไม่มีไม่เห็นเลย ตามขอบตามอะไรก็ปกติ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นแล้วกันก่อนอื่นก็เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าผมไปเปลี่ยนแบตมานะครับทุกคนไปดูกันระหว่างผมขับรถแล้วกันนะ วันนี้เรา มากินกาแฟครับแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนแบตพอดีนะฮะ แบตที่ผมใช้เมื่อกี้ก็เป็น จี เอส แบตเตอรี่นะครับส่วนรุ่นเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ข้างล่างนะครับเป็นตัวที่มันไม่ต้องดูแลน้ำกลั่นนะฮะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมรวม turn ของเก่าไปแล้วด้วยเรียบร้อยจะได้สบายใจทีนี้เดี๋ยวลองใช้ดูอีกสักพักถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเขารับประกันหนึ่งปีอยู่แล้วอ่าเราให้พี่เขามาดูแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูเจ้าหน้าที่ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องประกันนะครับว่าจะยังไงนะฮะ มันแตกแหละพี่เขาบอกว่าเหมือนมันจะแตกเขาเห็นแล้วอ๋อเลยแปลว่าต้องเคยเจอ สมแล้วที่เพื่อนในกลุ่มเพื่อนๆในกลุ่ม Civic ใน Facebook บอกว่า เคยเคยมีเหมือนกันครับ เรียบร้อยทุกคนสรุปก็คือเคลมได้นะฮะในเรื่องของการเมืองการก็คือเดี๋ยวเขาจะ ให้ศูนย์ใหญ่นะครับผมสั่งอะไหล่มาแล้วก็เดี๋ยวจะนัดวันเข้ามาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเลยก็คือจะเปลี่ยนแค่ตรงช่วงโคมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนตรงส่วนของฝาท้ายเพราะว่าตรงไฟท้าย Civic เอฟ เค เนี่ยมันจะมันจะลิงก์กันเนาะจนถึงฝาท้ายเลยโอเคเดี๋ยวเราไปรอเจอกันอีกทีวันที่เราได้ไฟ ท้ายกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเอาเจ้า เอฟ เค นะครับผมไป เปลี่ยนที่ครอบฝาท้ายแล้วกันนะครับไอ้ที่ครอบไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่เป็นวันที่สิบตุลานะครับคลิปนั้นคลิปที่ทุกคนได้ดูเนี่ยคือจริงๆถ่ายไปตั้งแต่เมื่อต้นกันยาก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันว่า เปลี่ยนแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับพอนี้ขอไปกินข้าวก่อนที่จะไปที่ศูนย์นาย Honda ด้วยนะครับเจอกัน เรามาถึงตอน เที่ยงกว่าครับทุกคนกำลังจะ บ่ายโมงครับ ตอนนี้เขาก็เลยพักกินข้าวกันอยู่นะเดี๋ยวเราต้องรอบ่ายโมงเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวขอลงไปแจ้งก่อนนะครับผมว่าเรามาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการ เปลี่ยนไฟครอบเอ้ยฝาครอบไฟท้ายเออประมาณนั้นโคมครอบไฟท้ายประมาณนี้โอเค นี่ครับทุกคนอันนี้คือ ไม่ใช่เงินที่เราจะต้องจ่ายนะครับแต่ว่าเหมือนเป็นจริงๆมันเป็นงานเคลมอะเคลมคุณภาพเนาะ ก็เลย ไม่ต้องจ่ายอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดนี่ดูถ้าเกิดจ่ายไฟท้าย จุดไฟท้ายด้านซ้ายนี่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับตอนนี้ผมก็นั่งรอ ไม่มีอะไรทำก็ต้องรอดูกันต่อไปตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงสิบนาทีนะครับเขาบอกประมาณสามโมงก็เสร็จละชั่วโมงนึงเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ครับขณะที่ผมกำลังนั่งรออยู่นะครับทาง Honda ก็โทรมาบอกว่าไฟที่เอามาให้ใหม่เนี่ยมันมีปัญหาอีกรอบนะครับ ไอ้รอบนี้อ๋อรอบนี้อยู่ตรงนี้
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีข้างล่างที่หนึ่ง
ขอบผม
โอเคนะครับ แต่ของลูกค้า
อืมมันมีรอยเพิ่มหรือเปล่าพี่นี่
แหละครับทุกคนเห็นกันไหมครับเป็นรอยเหมือนสีหลุดออกไปนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตอนแรกมันไม่มีนะ ตรงขอบสีเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
มีแค่ตรงนี้
ไฟมาก็เป็นรอยครับลูกค้า
ครับ แล้วอันนี้อันนี้ทำไงได้บ้างเนี่ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่ลูกค้ามาเปลี่ยนไฟทีเดี๋ยวให้เจ้าที่เขาดูให้ครับ
ผมว่ามันต่างกันเลยพี่ดูดิ ตรงนี้มันขอบตรงนี้นะดูนะแบบเพราะไฟมันประกบพอดีใช่ไหม แล้วพี่ดูฝั่งนี้ เห็นว่ามันเหมือนมันเข้าไปข้างในอ่ะ
มันมุดเข้าไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ไหม มุมมันไม่เหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
จริงๆถ้าเกิดเอาเอาแบบถ้าเกิดมันกลับมาอยู่องศาเดิมอาจจะไม่เห็นอะก็แต้มนิดเดียวใช่ไหม
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าแบบว่าตัวนี้มันเข้าไปอะนะ
อืม หรือไม่ก็ตัวไฟอ่ะ
ผมว่าเป็นที่ตัวไฟมากกว่า
ใช่ผมว่าว่างั้น
<laughs> เพราะว่าไฟมันน่าจะไม่ดีเลยแหละเพราะว่าไฟมันไม่ได้คุณภาพ
ครับ
มาก็แบบ สีไม่ค่อยดีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอตัวใหม่ก็ได้ครับ
อื ม ได้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันอีกทีนึง
ได้ครับ
จะเป็นการแต้มตรงแต้มสีเดี๋ยวให้เจ้าที่เขาดูให้
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวส่งเรื่องซ้ำอีกทีหนึ่งฝั่งเดิมเลย
ใช่
เดี๋ยวถ้าอะไรอะไรไงเดี๋ยวให้เจ้าที่มาเตะโทรแจ้งทีหนึ่ง
ได้ครับผม
อย่างอื่นก็ปกติ
เอาละทุกคนจากที่ได้เห็นกันไปใช่ไหมครับเมื่อกี้แล้วผมก็มีภาพตอนที่ถ่ายไฟท้ายไว้แล้วด้วยนะครับก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็ถือว่ามีหลักฐาน ทุกอย่างนะครับทั้งเรื่องขอบไฟท้ายเนาะแล้วก็รอบนี้กลายเป็นว่าตรงนี้ รอบนี้ไม่ได้เป็นที่มุมไฟนะครับที่เขาชี้ให้ดูคือมันเป็นที่ตัวไฟทางศูนย์เนี่ยทาง Honda เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยนัดมาเปลี่ยนใหม่ทีนึงแล้วก็เรื่องขอบสีที่มันอยู่ดีๆก็โดนลอกไปผมว่ามันอาจจะเกิดจากตอนที่ถอดไฟท้ายด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนไฟท้ายอันใหม่มันเหมือนมันมันไซส์มันไม่มันไม่เหมือนอันเดิมอะแล้วพอมันเปลี่ยนอันใหม่ทีเนี้ยก็กลายเป็นว่ามัน คนละเรื่องไปเลยนะครับเอาตรงก็แอบเซ็งๆอ่ะเพราะว่าก็มารอประมาณสองชั่วโมงนะเฮ้ยกลายเป็นว่าเราก็ยังไม่จบกับเรื่องไฟท้ายนะครับความรู้ให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วกันนะฮะ ในส่วนตรงนี้ว่าผมว่าเราบริสุทธิ์ใจอ่ะหมายถึงว่าเรื่องรอยเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราผมยังไงเขาก็ต้องรับผิดชอบนะครับ ผมอัดคลิปไว้หมดละอย่างที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้ตอนรับก็รู้เลย อย่างน้อยเผื่อไว้ก่อนนะครับเกิดอะไรขึ้นเราจะได้มีหลักฐานในการบอกเขาได้นะตอนแรกคิดว่าจะจบแล้วนะคลิปนี้กลายเป็นว่ายังไม่จบกว่าของมาเมื่อไหร่แล้วก็ถึงจะรู้เรื่อง นะครับเป็น อี พี ที่เหนือความคาดหมายนะครับตอนแรกผมคิดแค่แบบว่าโอเคจะจะพาทุกคนมาดูว่าถ้าเกิดมันมีรอยที่ไฟท้ายเนี่ยมันสามารถเคลมคุณภาพได้หรือเปล่าซึ่งมันก็อาจเคลมได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่รอบนี้เนี่ยหลังจากเคลมแล้วเนี่ยทาง Honda ส่งมาก็คือเขาบอกว่าแบบ คือมันแพ็กเกจมาไม่ดีแล้วทีนี้เนี่ยพอแพ็กเกจมาไม่ดีอ่ะกลายเป็นว่าของมีตำหนินะครับผม ยังอยู่กันยาวๆครับผมสำหรับ Civic คันนี้บ้านแล้วทุกคนอ่ะดูให้ชัดอีกรอบ เนี่ยผมรู้สึกว่าองศามันเปลี่ยนไปเนี่ยอ่ะดูฝั่งนี้ เห็นไหม มันจะพอดีเป๊ะเลย มันจะพอดีแบบ พอดีเลยอะ เอาละครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้นะครับตั้งแต่เราไปญี่ปุ่นมาเนาะแล้วก็ตอนนี้กลับมาเรียบร้อยแล้วก็มีเวลาละนัดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้าไปทำการเปลี่ยนไฟท้ายนะครับมาดูกันว่าเราจะจบคลิปนี้หรือเปล่าขอให้จบทีนะครับทุกคนเอาแล้วก็เรื่องขอบสีด้วยนะครับผมตรงนี้ก็คือเข้าไปทั้งเปลี่ยนแล้วก็ต้องทำสีตรงมุมไฟท้ายเราเลยนะครับทุกคนก็โอเคตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่นาย Honda แล้วนะครับผม
พอถึงแล้วเราก็ขออนุญาตถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานไว้เซฟตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะ
เรียบร้อยครับทุกคนก็เดี๋ยวค่อยมารอดูตอนเรารับรถนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะเมื่อกี้ก็ถามเขาแล้วก็เขาบอกว่าประมาณเดี๋ยวเย็นๆมาเอาเช้ามาก โคตรเช้าตอนนี้ประมาณแปดโมงอ่ะเขานัดผมแปดโมงผมมาถึงเจ็ดโมงห้าสิบแปดโอเคเดี๋ยวเรานั่งเล่นก่อนเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนมารับรถนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
นั่นแหละครับทุกคนมันยังคงไม่จบครับรอดูครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่อจากนี้ครับทุกคน
มาครับทุกคน เรามาเอารถกันแล้วครับวันต่อมานะครับพอดีเมื่อวานไม่ได้มาเอานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารถเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่าสีไม่ได้ถลอกด้วยนะฮะ
ผมเอะใจตั้งแต่ที่เขาบอกว่ามันไม่มีสีถลอกแล้วครับใช่ครับเราสื่อสารกับเขาผิดพลาดครับเขาคิดว่ารอยเนี่ยมันเกิดอีกที่หนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนพนักงานคนที่รอบที่แล้วกับรอบนี้มันเป็นคนละคนกันครับทุกคนมันก็เลยสื่อสารผิดพลาดครับ
เออ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยพี่
ไหนครับรอยตรงไหน
นี่
อ๋อผมไปมองข้างหลังนี่ไม่ใช่ข้างหลังนี่ใช่ไหม
อ๋อเหรอเนี่ยตรงนี้พี่
อ๋อ
ไหนตรงมุมนี้
เดี๋ยวนะ
ครับ
ข้างหลังนี่เหรอ
ใช่ครับ
แผงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออผมผมก็ไปมองแถบข้างหลังที่มันเป็นรอยติดของไฟครับผม
อ๋อไม่ใช่ไม่มันคืออันนี้จุด
อ๋อมันคือรอยนี้
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มันสีขูดมันขัดไม่น่าจะออกแล้วไง
ใช่ครับผมถึงบอกมันเป็นถลอกอ่ะตอนนั้นที่แจ้งแต่ว่าโคมไฟมันไม่มีแล้วเนาะ
อืม ครับผม
เพราะตอนนั้นจะมีพวกตรงนี้ แล้วก็ขอบ
จริงๆมีแค่รอยตรงนี้
ครับ
ลองถามมาดูว่ามันนี่มันถลอกหรือมัน
มันน่าจะถลอกนะพี่มันเหมือนเป็นสีแบบหลุดไปแล้วเนาะ
ครับ
ตรงเนี้ยนี่ นี่ด้วย ตรงนี้
แถบนี้นะอืม
นี่ด้วยพี่นี่อีกหน่อยหนึ่งนะครับ
เนี่ยนะก็คือแถวเนี้ยหมดเลย
ใช่ครับ ยังไงดี
เดี๋ยวให้ให้ให้พี่ลงมาดูแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรอได้ครับโอเค
ได้นะผมก็เป็นลบฝั่งนี้ไม่ทันได้มองพอดีไม่ได้ถามรอยตั้งแต่วันนั้น
ครับ
นั้นทีเดียวเลยไม่เสียเวลา
มันเป็นตรงนี้มีแค่ตรงนี้แหละฝั่ง
ผมให้ให้ทาง
ได้ครับ
ทางพี่ทีไปดู
ครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอดูก่อน มันมีแค่ตรง อันนี้แหละนะครับที่ลอกนะ ซึ่งตอนนั้นเขาเข้าใจผิดว่ามันอยู่แถวนี้เดี๋ยวรอดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเออไฟตรงนี้เรียบร้อย หายหมดแล้วเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ตัวสีรถอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราดูว่าเขาจะว่ายังไงนะครับ
ฮะ
อันนี้
ครับ
สามารถตรงนี้คือย้ำขอบเฉพาะตรงนี้ได้ครับลูกค้า
ครับผม
อือฮึ
ได้
ใช้เวลาก็ไม่นานถ้าลูกค้าเข้ามาตอนต้องเข้าเช้าหน่อย
อืมครับ
แล้วก็เดี๋ยวเข้าพ่นเสร็จปุ๊บเข้าอบตอนเย็นก็น่าจะรับได้
ได้ครับไงเดี๋ยวไว้ค่อยมาอีกรอบนึงก็ได้ครับพี่เพราะว่าเผื่อเอาไปใช้ผมต้องใช้รถก่อน
ได้ได้ ได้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 ครับแล้วแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวถ้าวันมาก็เดี๋ยวมาติดต่อผมได้เลย
ครับ ได้ครับ
มาหาพีรพลได้เลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลต่อให้
ขอ วันวันอาทิตย์ช่างสีเขาจะหยุดนะครับลูกค้า
ครับครับถ้าให้ดีก็มาต้นอาทิตย์ดีกว่าเนาะแบบวันอังคารวันอะไร
ขอเป็นวัน แล้วแต่แล้วแต่คือมาวันไหนก็ได้แต่ว่าขอเป็น
เช้าเช้า
เน้นว่ามาเช้าหน่อย
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะให้ดีคือลูกค้ากลางมาบอกกันล่วงหน้าสักวันหนึ่ง
ได้ครับ
ผมจะได้ให้ช่างเขาเคลียร์คิวไว้ได้ไว้รอเลย
โอเคครับผม
ครับ
ได้ครับ
ครับ
โอเคโอ้สรุปก็ตามนั้นนะครับทุกคนมันองค์นี้ก็อาจจะเกิดจากการสื่อสารผิดพลาดนิดน้อยนะครับที่ว่าเขาก็ไม่ได้มาดูอะไรเงี้ยไม่ได้มาถามเนาะว่าแบบเออมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยซึ่งก็คือเดี๋ยวผมว่าผมใช้งานไปก่อนดีกว่านะครับแต่เขาบอกว่าก็คือถ้าเกิดจะเข้าใช้งานเมื่อไหร่ก็โทรมาแจ้งได้เลยนะครับเขาต้องใช้เวลาในการเอ่ออบอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ถ่ายรูปไว้ใช่ไหมครับ
อ่าผมขอถ่ายรูปไว้นิดนึงครับลูกค้า
ได้ได้ครับได้ครับถ่ายไปเลยครับ
จะได้ช่างสีข้างบนเขาดูด้วยว่ามันเป็นแผลประมาณนี้
ได้ครับ
ครับ
ครับผมโอเคก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีแต่ส่วนไฟท้ายเมื่อกี้ผมเช็คแล้วก็คือปกติละไม่มีอะไรละมีแค่เรื่องที่สองก็คือเรื่องที่มันเกิดจากอุบัติเหตุในการเปลี่ยนไฟอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนในการรับผิดชอบของทางบริการเขาแล้วก็เรื่องค่าเสียเวลาอะไรเงี้ยก็จะให้เป็นส่วนลดอะไรมากกว่าย้ำว่ากรณีนี้คือไม่ได้ให้เอาไปใช้ในแบบการเอาเปรียบเขาเนาะตรงนี้มันเป็นส่วนที่แบบเขาควรจะรับผิดชอบเราอะไรเงี้ยนะฮะ
เรียบร้อยครับลูกค้า
ครับครับ ก็นั่นแหละครับทุกคนประมาณนั้นนะครับเขาก็ต้องรับผิดชอบอะเนาะเพราะมันเป็นความเสียหายที่เกิดจากทาง บริษัทนะครับผมมันไม่ได้เป็นที่ตัวเราเนาะซึ่งเวลาใครมีอะไรมันก็แย้งไปเลยทุกคนตอนแรกผมก็แบบ จะยังไงดีแต่ว่าโหมันมันมันจำเป็นต้องพูดจริงๆแล้วก็ดีที่ว่าเราอัดคลิป vlog นี้ไว้เนี่ยแหละพอเราอัดคลิป vlog เนี้ยมันเลยทำให้ว่า อ่าเราเนี่ย มีหลักฐานในการแย้งอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ถ่ายคลิปไว้เลยทุกคนเวลามีอะไร ถ่ายเก็บไว้เวลารับรถอะไรเงี้ยก็ได้เผื่อเวลาเจองานอะไรจะได้ชี้แจงตรงนั้นเลยมีหลักฐานด้วย save ตัวเราเองด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็โอเคเดี๋ยวไว้ว่ากันครับทุกคนผมจบคลิปนี้ด้วยตอนนี้แหละ ไว้อัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพราะว่ามันนานมากละสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับทางทางศูนย์เขาก็โอเคนะคุยกับเราดีเดี๋ยวไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายผม กลับบ้านก่อน เจอกันครับ